ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม อันนี้คือการปลูกกล้วยนะครับผม อันนี้ผมจะใช้วิธีการขุดหน่อกล้วยที่ยังเล็กอยู่นะ ยังไม่ได้โตอะไรเลยนะครับผม เพื่อเอามาอนุบาลหรือว่าเป็นการปลูกเลี้ยงเอาไว้ก่อน เพื่อจะเตรียมปลูกในวันข้างหน้านะครับผม ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการหน่อกล้วย ต้องการขยายพันธุ์กล้วย เพราะว่ากล้วยมีน้อย แล้วก็ อยากมีกล้วยปลูกไวๆใจร้อนนะแบบนั้น ไม่ได้รอให้ลูกเขามันนึกว่าต้นหน่ออย่างนี้นะโตไวนะก็รอไม่ไหวนะ เราก็ต้องขุดมาปักชำแบบนี้ ดีไหมการปักชำไว้แบบนี้ ไม่ใช่ปักชำการอนุบาลเลี้ยงไว้แบบนี้ดีไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม พอตั้งตัวปุ๊บมาเราก็มาปลูก จะได้กล้วยมาแบบนี้ จะ ดีข้อดีคือหนึ่ง จะไม่เน่านะ จะไม่เน่า ถ้าเราปลูกเลยน่ะมีโอกาสเน่าอยู่บ้างนะไม่ใช่ว่าจะเน่านะเน่าอยู่บ้างบางต้นนะครับผมแบบนี้ อันนี้ผม ตอนปลูกผมจะตัดไปด้วยนะให้รอยตัดตรงนี้ ตัดแล้วก็ปลูกนะตัดแล้วก็ปลูก แล้วเขาก็ ค่อยๆ เซตตัวขึ้นมา งามขึ้น ตามลำดับมันแหละนะตามลำดับ จะเป็นกล้วยที่โตไหมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะโตได้ไหม ก็ใช้วิธีนี้ในการขยายพันธุ์หน่อกล้วยแบบหน่อกล้วยยังเล็กอยู่นะผมก็ต้องการมีกล้วยให้เยอะๆ จะได้กินกล้วยทุกๆวันก็เลยเลือกทำวิธีนี้ครับผม ก็ไปลองทำดูนะแต่ว่าท่านที่มีเยอะแล้วก็ไม่เป็นไรนะเราก็ทำตามหลักวิชาการนะมีเยอะเราก็ไม่ต้องไปขุดหน่อ เราก็เลี้ยงให้ต้นแม่เหล่านี้เขาแข็งแรงนะ หน่อขึ้นมาถ้าโตขึ้นเราค่อยตัดนะตัดหน่อไปเรื่อย แล้วเวลาเราเก็บลูก เรียบร้อยแล้วเราค่อยมาเอาหน่อเหล่านี้ขุดหน่อไปปลูกไปขยายพันธุ์นั่นสำหรับ สวนที่มีกล้วยที่ เยอะแล้วนะครับผมอันนั้นไม่ต้องการลูกนะต้องการ ไม่ต้องการหน่อต้องการลูก แม่สับสนจากชีวิต ก็ปลูกประมาณนี้แหละไม่เยอะหรอกครับผมก็กำลังทำไปนะก็ ทำสิ่งที่เรา คิดว่าวันข้างหน้า เราก็จะมีกล้วย ที่ได้กินทุกๆวันนั่นแหละครับผมก็พยายามทำพยายามปลูกไป ดีกว่าปล่อยพื้นที่ว่างทิ้งเพราะตรงนี้จะเป็น พื้นที่ป่าหญ้าก็เลยโอเคนี่ดูต้นนี้นี่แม่เห็นไหมสวยสดงดงามจัง เห็นไหมวิธีที่ผมอนุบาลนั่นแหละมาปลูก จะทำให้ปัญหาหน่อกล้วยเน่าเนี่ย ไม่มีเลยนะ แบบนี้จะดีอีกแบบหนึ่ง อันนี้สำหรับเรามีหน่อกล้วยที่น้อยนะเราต้องการขยายพันธุ์แบบ แบบอยากมีเยอะนั่นแหละนะ <laughs> อยากมีเยอะรู้สึกกลับไปกลับมาในชีวิตเนี่ยโอเค ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาว พี่ชายด้วยนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณท่านมากๆก็ช่วยชมทำไหมทำทุกวันนั่นแหละก็ ตอนเลิกงานมาผมจะมาตรงนี้ ผมชอบบรรยากาศที่ตรงนี้นะก็มาทำ ขุดหน่อกล้วยอะไรไปประมาณนั้นแหละ ตอนเช้ามืดก็ตื่นมาทำชมที่บ้านก็ปลูกก็ชมทำแต่ช่วงนี้กลางคืนไม่ทำงานผมไม่ไหวอายุเยอะร่างกายไม่สู้เลย ตอนนี้ไปก่อนโอเคนะขอบคุณทุกท่านด้วย ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมอากาศลมแรงเหมือนเดิมทุกๆวัน กาก็เยอะหน่อยต้องมาเฝ้ากาตอนเย็น กาจะบินกลับบ้านตรงนั้น แล้วก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะ เราไม่ได้เกี่ยวง่ายหรอกสุดท้ายเพื่อนนาน้อยเพราะว่านาน้อยก็ต้องรอสุดท้าย ให้เกี่ยวที่นาเยอะก่อนนะนาเยอะก่อน เราไม่มีตังค์ด้วย <laughs> ก็ต้องรอคือเอาไว้งานที่เขาเก็บนั่นแหละเอามาเกี่ยวให้แล้วก็ ค่อยหาตังค์จ่ายค่าเกี่ยวก็ประมาณนั้นแหละไม่มีอะไรมากมาย ตามท้องเรื่องนะ นอนต้องมืดเดี๋ยวผมจะตักน้ำรดโคนกล้วยมาแบบนี้ ต้องตักน้ำรดโคนนะเพื่อให้เขาแตกหน่อให้หน่อแค่สมบูรณ์ถ้าปล่อยแห้งหน่อเหล่านี้จะไม่สมบูรณ์เราจะเอาไปขยายพันธุ์ไม่ได้นะครับผมอันนี้คือการต้องการหน่อมาต้องการหน่อมากๆเลยต้องการหน่อมากหน่อกล้วยนะ โอเคขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับ